การเปิดภาคเรียน onsite ไป เมื่อพฤษภาที่ผ่านมานะคะก็ตอน นัดวันนี้ไปก็เป็นการ จะต้องเปิดภาคเรียนภาคที่สองแล้วนะคะแต่ก็จากสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิติทั้งสังคมก็ดีเรื่องของเราเราเจอกระบวนเรามีมิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิดก็ดีนะคะ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายในเรื่องของ เอ่อ เปิดจากภาคเรียนโควิดมาแล้วในพฤติกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เด็กก็ดีในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนก็ดีในเรื่องของการพัฒนาเรื่องคุณภาพก็ดีวันนี้เนี่ย กระทรวงเองก็เลยให้มีความมีให้ความสำคัญแล้วก็เลยได้มีการให้ ให้ ทำโครงการคือไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของ learning loss อยู่ซึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเทอมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการ จัดการแล้วก็ เราก็ได้มีการให้ ในเรื่องของ learning loss เนี่ยเราก็ได้มีการแต่ละโรงเรียนก็ได้มีการดีไซน์แล้วก็ได้มีการสร้างกระบวนการในเรื่องของเสริมให้กับเด็กในภาวะเรื่องถดถอยแล้วแต่ขณะนี้เราก็ต้องการที่จะให้ทางคุณครูเนี่ยได้ลงไปตรวจเยี่ยม บ้านเด็กนะคะทุกครอบครัวนะคะในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาวะต่างๆนะเพราะวันนี้เราก็ต้องเจอทั้งโรค ติดต่ออะไรต่างๆมากมายในช่วงหน้าหนาวก็ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของโควิดที่ผ่านมาก็ด้วยในเรื่องของซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าต่างๆที่เราก็ ยังเจอหลังจากสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ตลอดเป็นเรื่องในเรื่องของปัญหาเรื่อง ยาเสพติดอะไรต่างๆนะคะตลอดจนในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของคุณภาพของการศึกษาที่อาจจะเรื่องในเรื่องของถดถอยขณะนี้ในหลังจากหนึ่งเทอมไปแล้วที่เราได้มีการพยายามทำอยู่เนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่เราอาจจะต้องไปเพิ่มเติมหรือมีประเด็นอะไรที่เราอาจจะต้องเข้าไปดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจึงได้ทำโครงการในการที่จะให้คุณครูเนี่ยได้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 ช่วยกันแล้วก็ลงไปพูดคุยแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านของน้องๆที่โรงเรียนนะคะในในช่วงเวลาที่เปิดเรียนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะทุกทั่วประเทศเพื่อที่จะให้ ได้ทราบข้อมูลต่างๆในการที่เราจะได้นำมาพัฒนาแล้วก็มา มอนิเตอร์แล้วก็ได้ช่วยเหลือต่างๆให้กับกลุ่มน้องๆด้วยนะคะ